มามันยังไม่ถูก ช่องว่างก็คือที่ผ่านมามันยังไม่เต็ม มันยังมีข้อบกพร่อง ที่ผ่านมามันยังไม่ถูก อาจจะถูกไม่หมด ถูกแต่ไม่หมด เอาแกปเอาช่องว่างนั้นมาทำให้มันเต็มให้มันสมบูรณ์ให้มันเป็นความรู้ใหม่ นี่ มันต้องเริ่มต้นอย่างนี้ นักนักวิจัยถึงจะได้ความรู้ใหม่ แต่ถ้าท่านเริ่มต้นว่า โอ้ยเขียนเขียนดีมากเลย มีหนังสือเยอะแยะเรื่องเนี้ย เรื่องอภัยนี่มีคนทำไว้เยอะ ถ้าผมทำเนี่ยผมทำได้แน่นอน ผมจะเอาคนนี้มา เอาคนนั้นมาผสมกันมาลอก ท่านคิดอย่างนี้ท่านคิดผิดแล้วครับ ท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิเกี่ยวกับ <laughs> วิจัย ท่านคิดไม่ถูก ท่านต้องเป็นเป็นตัวของนักวิจัยคือการสร้างความเป็นตัวของตัวเองทางวิชาการ ซึ่งไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใคร เนี่ยก็คือว่าความคิดสร้างสรรค์ นักวิจัยเขาฝึกให้เป็นคนมี creative thinking มี innovative thinking มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดเชิงนวัตกรรม เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยในในการอธิบายคำสอนทางพุทธศาสนาที่ผ่านมานะ เราหาช่องให้เจอ หาช่องเจอหรือยังในประเด็นในพระไตรปิฎก ถ้าหาเจอแล้วทำวิจัย นะท่านท่านอะไรที่ทำเรื่องอภัยทานไปหาผมนะ ท่านกำลังทำแบบที่ผมพูดนี่แหละ อภัยทานคือการให้อภัยกัน ให้ forgive เนี่ยใช่ไหม ท่านทำแนวนั้น แล้วท่านไปสัมภาษณ์ด้วย ผมว่าโอ้ยท่านจะออกหนีจากพระไตรปิฎกแล้ว ท่านเรียนสาขานี้ท่านออกหนีพระไตรปิฎกทำไม ท่านทำอภัยทานในความหมายที่คนไม่เคยรู้มาก่อน ดีกว่า ในพระไตรปิฎก ในคัมภีร์ศาสนาอื่นในของอินเดียเช่นศาสนาเชน ศาสนาฮินดูเขาก็มีนะอภัยทาน อภัยทานมีความหมายแบบที่ผมพูดทั้งหมดเลย แบบที่สร้างความปลอดภัยปกป้องคุ้มครองสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งสิ่งแวดล้อมด้วย นะถ้าท่านถ้าท่านไม่ปล่อยของเสีย นี่เอามาลงเอามารณรงค์เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนก็ได้นะ เราไม่ปล่อยควันพิษ เราไม่ปล่อยความของเสียไม่ไม่ปล่อยสารเคมีลงไปในธรรมชาติ นั่นก็คือให้อภัยทานแก่สัตว์ที่มันอยู่ในดินในน้ำ สร้างความปลอดภัยให้กับเขา ปกป้องคุ้มครองสิ่งแวดล้อม มันมันอันเดียวกัน นะ เห็นไหมมันจะมันจะฉีกแนวออกไปอีกเลย มันไม่ได้ฉีกแนวหรอก มันย้อนกลับไปหาความหมายดั้งเดิมในพระไตรปิฎก ไม่ใช่ว่าเราจะไปสร้างความหมายใหม่ให้กับคำสอนพระเจ้า เรากำลังเอาสิ่งที่คนเข้าใจคลาดเคลื่อนกลับไปหาสิ่งที่มันถูกต้อง เนี่ยเป็นการรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนาถูกไหม อ้าว ข้อมูลทุติยภูมินิยมนำมาอ้างเพื่อบอกว่าเรื่องนั้นๆ ผู้เขียนผู้วิจัยมีความคิดเห็นต่อเรื่องนั้นๆว่าอย่างไร นำมาอ้างอิงเพื่อสนับสนุนความคิดเห็นของผู้เขียนผู้วิจัยว่าถูกต้องและมีเหตุผล นำมาใช้ในส่วนของการเสนอความรู้ใหม่ การตีความใหม่ของผู้เขียน ถ้าท่านจะยืนยันว่าความคิดของท่านถูกต้องแล้วนะ อภัยทานมีความหมายว่าสร้างความปลอดภัย สร้างการคุ้มครองกับ ท่านต้องเอา ถ้าถ้าท่านไปอ้างคนของคนอื่นเนี่ย น้ำหนักเขาจะไม่เชื่อเลย แม้ท่านจะอธิบายถูกแต่ท่านอ้าง อ้างทุติยภูมิเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ให้น้ำหนัก อ่าเวลาท่านขึ้นศาลท่าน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 เวลาท่านทำวิจัยท่านนึกถึงเวลาท่านขึ้นศาล ถ้าท่านหาหลักฐานมาพิสูจน์ในศาล โน้มน้าวให้ศาลเชื่อท่าน โดยอ้างคำพูดของคนคนนั้นคนนี้ อ่าใช่ไหม ผมไม่ผิดทำไมทำไมคุณถึงบอกว่าคุณไม่ผิด เพราะในกรในขอเขาบอกว่าผมไม่ผิด <laughs> ใช่ไหม ไม่ได้อย่างเงี้ยหลักฐานไม่น่าเชื่อถือ แต่ถ้าท่านบอกว่าอ่า ถ้าท่านไปกล่าวหาเขาว่าคุณเนี่ยเป็นฆาตกร คุณฆ่าคน ท่านต้องพิสูจน์เขาเรียกว่า อ่าภาระในการพิสูจน์ใช่ไหม อ่า เขาเรียก burden of proof ภาระในการพิสูจน์ต้องเป็นหน้าที่ของผู้กล่าวหาเขาต้องหาหลักฐานมายืนยันว่าเขาเป็นคน ฆาตกร เอาหลักฐานอะไรล่ะ จะไปบอกว่าเออเพราะว่ามีคนชาวบ้านเขาลือกันว่าคุณเนี่ยฆ่าคนเอาขึ้นศาลก็หลุด เนี่ยนี่คือเราอ้างข้อมูลทุติยภูมิใช่ไหม คือชาวบ้านเขาว่ากันมาเขาลือกันมา เขาเล่ากันมา ศาลไม่เชื่อ เอาหลักฐานที่มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสิ อ่าอย่างเช่นมีกล้องวงจรปิดถ่ายไว้เห็นคนนี้กำลังถือปืนเดินมาฆ่าคน ไหม อ่ามีหลักฐานในในเชิงวิทยาศาสตร์เช่น เขม่าวดินปืนมันติดที่มือไหม นะนะมีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยไหม พวกนี้สินี่คือปฐมภูมินะ แล้วกำลังพูดถึงปฐมภูมินะเนี่ยศาลเชื่อใช่ไหม อ่ามีกล้องวงจรปิดศาลมีน้ำหนัก แต่ว่าถ้าบอกว่าอ่ามีคนเขาเล่ามาอ่ามีคนเขาเล่ามา แพ้แพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาท่านทำวิจารณ์ท่านต้องคิดเหมือนท่านกำลังสู้กันในศาล ถ้าท่านจะบอกว่า นะถ้าท่านทำอภัยทานท่านบอกว่าอภัยทานมีความหมายแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าท่านบอกว่ามันมีความหมายแบบนี้อ่าหลักฐานมันอยู่ตรงไหนล่ะพระไตรปิฎกมีไหม อย่าไปเอาคำพูดของคนอื่นมานะ เขาอยากเขาเขาอยากฟังพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงไหนหรืออย่างน้อยพระอรรถกถาจารย์อธิบายไว้ตรงไหน ถึงจะน่าเชื่อถือ อย่าไปอ้างว่าพระมหาสมบูรณ์ พระปัญญาวชิรบัณฑิตเคยเขียนไว้เอามาอ้างเนี่ยเบาหวิวเลย ไม่ได้หมายความว่าผมอธิบายผิดนะแต่ว่าน้ำหนักมันเบา สู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ อ่ะต่อไปครับ อ่ามาดูภาพเนี่ย เขาเรียกว่า whisper game ฝรั่งเขาเรียกว่า whisper game เกมกระซิบข้างหูเคยยินไหมเคยเล่นเกมกับเด็กไหมครูครูสอนเด็กอ่ะ เหตุผลที่เราจะต้องให้น้ำหนักกับปฐมภูมิสมมติว่าเราเล่นเกมให้เด็กมายืนห้าคนมายืนเข้าแถวกันแล้วก็ เราบอกเด็กคนแรกให้ ให้กระซิบคำคำนี้ อย่างเช่น เด็กคนแรกเขาก็พิจารณาว่า peas peas p แปลว่าอะไรถั่วเหรอ ถั่วลิสงอ่ะ นะถั่วลิสงใช่ไหม peas กระซิบข้างหูเด็กคนที่สอง เด็กคนที่สองก็เอาคำที่เขากระซิบเนี่ยไปบอกคนที่สามมันก็จาก P มันก็เป็น B B แปลว่าผึ้งไง <laughs> ใช่ไหมมันแต่ละ E เหมือนกันมันจาก P เป็น B อ่ะเด็กคนที่สามก็ฟังมาจากคนที่สองก็ไปไปซิบคนที่สี่ไปซิบว่า knee knee แปลว่าเข่า เห็นไหมจาก P เป็น B แล้วก็มาเป็น knee แล้วคนที่สี่ก็ cheese cheese แปลว่าอะไร ฮะ cheese แปลว่าอะไรแก้มเปล่า อ่าชีสชีสที่เรากิน อะไรคนที่ห้าก็ pre pre ไม่รู้แปลว่าอะไรเห็นไหม มันจะเพี้ยนทีละหน่อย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  อันนี้เขาต้องการจะบอกว่าทำไมเราต้องอ้างปฐมภูมิ เพราะทุติยภูมิเมื่อมีการตีความอธิบายก็จะเพี้ยนไปนิดนึง ยิ่งห่างไกลมากเท่าไหร่ก็เพี้ยนมากเท่านั้น อ้าวถ้ามาอ้างคนปัจจุบันน่ะ อ้างเองคนปัจจุบันที่อธิบายธรรมะเขียนหนังสือธรรมะห่างห่างไหม มันเป็น มันมันมันเป็นสหัสสะภูมิแล้วมั้งอ่ะ นะเป็นสตสหัสสะแสนภูมิแล้วมันเป็นทุติยภูมิแล้ว ต่อมาจากสมัยพุทธเจ้ามันมีกี่รุ่นกี่เจเนอเรชันมาแล้ว ห่างมาเรื่อยๆห่างมาเรื่อยๆ มันก็น่าจะเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้น เพราะนั้น ถ้าเรา อ้างคนที่หนึ่งไม่ได้อย่างน้อยคนที่สองมันก็น่าจะดีกว่าคนที่สามไหม คนที่สองในแง่พระพุทธศาสนาก็คือพระอรรถกถาจารย์ คนที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้าถูกไหม คนที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้า คนลำดับที่สองที่ใกล้เคียงที่สุดคือพระอรรถกถาจารย์ หาหนึ่งไม่ได้อย่างน้อยได้สองหรือได้สามประมาณนี้ สามก็คือพระฎีกาจารย์คัมภีร์ฎีกา คัมภีร์อรรถกถาฎีกาเนี่ยคือลำดับหนึ่งลำดับสอง นะ อย่าไปอ้าง อะไรนะโอ้โห เป็นลำดับที่สิบยี่สิบสามสิบเนี่ยมันไกลความน่าเชื่อถือมันจะไม่ค่อยมี อันนั้น อันนี้แหละภาพนี้ แสดงให้เห็นถึง การตอบคำถามว่าทำไมข้อมูลปฐมภูมิจึงสำคัญมาก สำคัญที่สุดในการทำวิจัย หลายๆนิสิตนะเวลาทำวิทยานิพนธ์เนี่ยอ้างแต่คนอื่นนะ อ้างหนังสือคนนั้นแม้แต่คำที่เขาโพสต์ไว้ไม่มีตัวตนไม่มีใครเขียนในอินเทอร์เน็ตก็ยังเอามาอ้างอ่ะขอให้มันหนาๆไปก่อนว่างั้น มันไม่มีอะไรจะเขียนให้มันหนาๆไปก่อน อันนี้ก็สุมเอาเผากินเหลือเกิน นะ ต้องพระไตรปิฎกถ้าท่านเรียนบาลีมาเรียนเปรียญธรรมเก้าประโยคหรือ แปดประโยคเจ็ดประโยคปริญญาเอกนะหรือหรือไม่มีปริญญาแต่อ่านบาลีได้ก็จงอ้างภาษาบาลีเถิดครับนะ เพราะปฐมภูมิมันจึงมีปฐมที่ปฐมภูมิโดยอนุโลมคือพระไตรปิฎกภาษาไทย ปฐมภูมิแท้ๆที่สืบทอดมาจากอินเดียสมัย สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ตรัสโดยพระพุทธเจ้าโดยตรงคือ พระพุทธเจ้าตรัสภาษาบาลีพระพุทธเจ้าไม่ตรัสภาษาไทย พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดไทยใช่ไหม อ่า ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดไทยพระไตรปิฎกภาษาไทยก็ไม่ใช่พุทธพจน์ แต่เป็นคำแปลของพุทธพจน์ไม่ใช่พุทธพจน์ตรงๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสัมผัสพุทธพจน์ตรงๆต้องบาลี มันก็อุปมาเหมือนเราหนังดูหนังซับไตเติลนะ ถ้าเราดูหนังที่เป็นภาษาต้นฉบับ อารมณ์อารมณ์ความรู้สึกมันจะต่างกับดูหนังแปลไหม ต่างไหม ดูหนังแปลเนี่ยบางทีถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษนะเราดูหนังแปลแล้วเราบอกมันแปลไม่ถูกเลยว่ะ <laughs> มันแปลเพี้ยนเนี่ย ในหนังเขาไม่ได้มีความหมายอย่างนี้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราเราเราลองคิดเทียบกันดูก็ได้ว่า คนสำหรับคนที่ชอบดูหนังดูภาพยนตร์ได้จะดูอยากอยากอยากดูต้นฉบับ ไม่อยากดูฉบับแปลเพราะว่ามัน มันมันไม่อิน ภาษามันไม่ลึกซึ้ง หรือถ้าอ่านหนังสือก็เหมือนกัน ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษได้เขาเขียนต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษเราอยากอ่านต้นฉบับมากกว่าที่จะอ่านฉบับของคนแปล เพราะเรามีความคิดว่าคนแปลนี่แปลไม่ได้อรรถรส เสียเสียรสชาติ เนาะ บางทีก็ เข้าใจผิดแปลผิดก็มีเยอะแยะ อ่ะเราเราก็คิดบรรยากาศแบบเดียวเนี่ย ถ้าเราอยากจะ ซาบซึ้งในอรรถรสของพระธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงเราเราเราควรจะต้องอ่านภาษาบาลีไหม นะ ไม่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 แน่ใจมีศักยภาพถึงหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องฝึกพยายามมนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาได้ อ่านภาษาบาลีมันจะซาบซึ้งกว่า นะ อ่านภาษาบาลีเนี่ยซาบซึ้งสวดเวลาสวดมนต์ยิ่งซาบซึ้งเลย สวดธรรมจักรกับวัตนสูตร สวดธรรมจักรกับวัตนสูตรโอ้ซาบซึ้ง สวดไปเข้าใจในภาษาไป นะ อ่ะ ต่อ พระไตรปิฎกวงเล็บว่าบาลีนะอันเน้นบาลีนะ ปฐมภูมิแห่งการศึกษาพระไตรปิฎกบาลีเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลเก่าแก่ดั้งเดิมเพียงชิ้นเดียวที่ชาวพุทธสามารถรักษาสืบทอดมาได้จากสมัยพุทธกาล ถ้าเราถามว่ามีมรดกอะไรสักชิ้นไหมนอกจากพระไตรปิฎกที่เรารักษามาได้จากสมัยพุทธเจ้ามีสักชิ้นไหม กุฏิวิหารลานเจดีย์ก็ผุพังไปหมดแล้ว
ไม่
บาตรจีวรของพระพุทธเจ้าก็หายไปแล้วใช่ไหมแตกไปแล้วผุไปแล้ว ไม่เหลือสักชิ้นเลย มีไหม นอกจากนอกนอกจากพระไตรปิฎกมีอะไรไหมครับ มีไหมที่ที่ที่เป็นของพระพุทธเจ้าที่รักษาไว้ตอนนี้มี
ใบลาน
สารีริกธาตุ
ใบลาน
ฮะ
พระสารีริกธาตุ
มั่นใจนะ มั่นใจว่าใช่นะ <laughs> หนูจะงอกขึ้นเรื่อยๆ <laughs> สีสีกับสีสีสันแตกต่างกันนอกใจว่าเป็นของเดิมนะไม่ใช่ของงอกใหม่นะ
อ๋อไอ้
พิสูจน์ยังไงว่าเป็นของเดิมและของงอกใหม่
ได้
กระดูกพระพุทธเจ้ากับกระดูก ญาติพี่น้องบรรพบุรุษเราที่เสียชีวิตไปก็ไม่น่าจะต่างกันใช่ไหมที่เผาแล้ว
ไอ้
อยากรู้ว่ากระดูกพระเจ้าเป็นไงก็ไปไปเปิดในโกศของพ่อแม่ถ้าใครพ่อแม่เสียแล้วนะญาติปู่ย่าตายายก็ อย่างนั้นแหละ พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ ก็แบบนั้น นะแต่ถ้าออกมาเป็นสีสันเนี่ยมันจะน่าจะงอกใหม่นะ งอกงอกขึ้นโดยลำดับ มีปาฏิหาริย์ อ่า ก็มีเพียงพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีนี่แหละเพียงชิ้นเดียวที่เป็นมรดกตกทอด ที่ทำให้เราสามารถจะ เชื่อมโยงกลับไปหาสมัยพุทธกาลได้นอกนั้นไม่มี ไม่มีเลย ถ้าพระไตรปิฎกภาษาบาลีหายก็เท่ากับพุทธศาสนาหายไป เพราะนั้นเราต้องหวงแหน หวงแหนอย่าง อย่างยิ่ง
สุดชีวิต
หวงแหนสุดชีวิตเลยเพราะไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
สุดชีวิต
ชาวพุทธ มหายานเขาอิจฉาฝ่ายเถรวาทในเรื่องอะไรรู้ไหม ชาวพุทธฝ่ายมหายานประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย เขานับถือพุทธศาสนามหายาน เขาอิจฉา
พวกเราเถรวาทเหรอ
เขาชื่นชม เขาไม่ได้อิจฉาหรอกเขาชื่นชมในพุทธศาสนาเถรวาท ในในเรื่องเดียว คือเรื่องที่สามารถรักษาคัมภีร์ต้นฉบับภาษาบาลีที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลไว้ได้
อ๋อไม่ปลอด
ชนิดที่ว่าสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่เรามีอยู่ในโลกนี้
ไม่ต้องขอบคุณ
เพียง ฉบับเดียว
อืม พวก
ชาวพุทธมหายานในประเทศจีนรักษามีพระไตรปิฎกไหมมีเหมือนกัน แต่เป็นฉบับแปลเป็นภาษาจีนโบราณ ฉบับต้นฉบับของพระไตรปิฎกของจีนก็คือฉบับภาษาสันสกฤตที่สืบทอดมาจากอินเดียหายไปแล้วระหว่างระยะเวลาอันยาวไกล
หายไป
ไม่เหลือเลย เหลือแต่ฉบับแปล แปลเป็นภาษาจีนโบราณ ทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าคำแปลนี้ถูกหรือผิด มันก็ไม่มีต้นฉบับในการสืบค้นในการอ้างอิง มันมีแต่ฉบับแปลอ่ะเราก็ต้องไว้ใจคนแปลใช่ไหมว่าคนแปลเนี่ยเขาเขาแปลถูกแล้ว หรือเขาแปลไม่ถูกเราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่มีต้นฉบับประกอบยืนยันความถูกต้องไง ถ้าเรามีต้นฉบับภาษาบาลีคอยเช็คว่าคำแปลนี้ถูกไหมเราก็ถ้าถ้าเราไม่เชื่อเราก็กลับไปดูต้นฉบับได้ใช่ไหมอ่าแต่จีนทำไม่ได้
ไม่มี
ก็เชื่อตามฉบับแปลมามีมีหลายฉบับแปลนะพระไตรปิฎกจีนเนี่ยนักปราชญ์ไม่ว่าจะท่านเป็นท่านกุมารชีวะท่านกุมารชีพก็ดีท่านพระถังซัมจั๋งเนี่ยที่ดูหนังเรื่องไซอิ๋วเนี่ยอันนั้นเป็นละครเกินไปแต่ชีวิตจริงๆไม่ได้โลดโผนขนาดนั้นแต่ท่านไปอินเดียจริงๆท่านเป็นนักแปลท่านเป็นนักศึกษาคัมภีร์ท่านเก่งอภิธรรมท่านเก่งบาลีท่านเก่งสันสกฤตอย่างมากอ่าทำไมท่านต้องไปอินเดียเพราะว่าพระพุทธศาสนาเท่าที่มีการเขียนการอธิบายในประเทศจีนเนี่ย
สู้อินเดียไม่ได้
มัน มันยังหาข้อยุติไม่ได้ในบางในหลายๆเรื่องต่างอาจารย์ก็ต่างตีความเป็นต่างๆนานาท่านอยากไปหาข้อมูล original
ที่อินเดีย
ท่านอยากกลับไปหาข้อมูลปฐมภูมินี่แหละท่านถึงไปอินเดียเพราะว่าในในจีนตอนนั้นมันมีแต่ทุติยภูมิเป็นส่วนใหญ่ปฐมภูมิมันก็ไม่สมบูรณ์ท่านก็เลยไปเขาเรียกว่าไปไปนำพระไตรปิฎกใช่ไหมไปนำพระไตรปิฎกมาจากอินเดียก็คือไปหา origi ไปหา primary source ก็คือปฐมภูมิเนี่ยภารกิจของท่านคือไปหาข้อมูลปฐมภูมิจากอินเดียจากประเทศแหล่งกำเนิดพระพุทธศาสนาท่านถึงไปนะเอกสารอื่นๆนอกจากพระไตรปิฎกบาลีล้วนเกิดขึ้นสมัยหลังทั้งสิ้นพระไตรปิฎกบาลีเป็นเพียงแหล่งข้อมูลชั้นชิ้นเดียวที่เชื่อมโยงกับไปหาพระพุทธเจ้าและทำให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าทรงคิดอะไรทรงสอนอะไรทรงทำอะไรเราก็รู้จักพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกบาลีเป็นแหล่งข้อมูลชิ้นเดียวที่ทำให้เรารู้ว่าพระธรรมคืออะไรนะไม่มีพระไตรปิฎกก็ไม่รู้พระธรรมไม่รู้พระไม่รู้พระพุทธด้วยนะไม่รู้พระรัตนตรัยเลยพระสงฆ์คืออะไรพุทธศาสนาคืออะไรสังคมอินเดียสมัยพุทธกาลเป็นอย่างไรเราก็จะไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นพระพุทธเจ้าในความเป็นพระธรรมในความเป็นพระสงฆ์ในความเป็นอินเดียบรรยากาศวัฒนธรรมประเพณีความคิดความเชื่อวิถีชีวิตของคนสมัยพุทธเจ้าเรารู้จักพระไตรปิฎกอ่านพระไตรปิฎกไม่รู้ไม่ได้รู้แต่ธรรมะอย่างเดียวนะรู้ทุกเรื่องใครอย่าไปคิดว่าพระไตรปิฎกนี่คือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนๆเนี่ยไม่ใช่บางทีไม่รู้ถึงถ้าเราไปเฉลี่ยนะ ไม่รู้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าที่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้านะ อันนี้ยังไม่มีใครวิจัยนะ ผมอยากจะให้ใครวิจัยว่าพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ย สี่สิบห้า เล่มเนี่ย ที่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่าถึง ห้าสิบ หรือเปล่า เอาถ้าเราเอาพระสูตรหนึ่งมาตั้งก็ได้นะ เอาเอาพระสูตรแรกของทีฆนิกายคือพรหมชาลสูตรใช่ไหม พูดถึงทิฏฐิหกสิบสอง ทิฏฐิหกสิบสองก็ไม่ใช่แล้ว เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วยและปฏิเสธ เนื้อหาของ พรหมชาลสูตรเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาทั้งหมด เป็น ความเชื่อของอินเดีย สมัยโบราณ ที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา แต่พระพุทธเจ้าต้องเอามาเล่าเพื่อให้เห็นบริบท ให้เห็นสิ่งแวดล้อม คำสอนที่เป็นของพระพุทธเจ้าแท้ๆอยู่ตอนท้ายๆของพระสูตร ที่พูดถึงปฏิจจสมุปบาท พูดถึงอายตนะ แค่ประมาณประมาณ สองสาม หน้า นอกนั้นประมาณ สิบยี่สิบหน้าเนี่ยไม่ใช่ เห็นไหม อันนี้แค่พระสูตรเดียวก็เห็นแล้วว่าเราอย่าไปคิดว่าพระไตรปิฎกเราอ่านพระไตรปิฎกเราจะรู้แต่เรื่องพระพุทธศาสนาไม่ใช่ มันคือการจำลองความเป็นอินเดียสมัย สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วเนี่ยมาอยู่ในพระไตรปิฎก ได้รู้ประวัติศาสตร์ ได้รู้วัฒนธรรม ได้รู้ประเพณี ได้รู้ศาสนาความเชื่ออื่นๆ อ่านพระไตรปิฎกคือได้ศึกษาศาสนาอื่นด้วย นะ เราอย่าศึกษาแต่ศาสนาของเรา การศึกษาศาสนาของคนอื่นมันทำให้เราเข้าใจตัวเอง มันก็รู้เขารู้เรานี่แหละ เหมือนพระไตรปิฎกนะ พระไตรปิฎกไม่ได้ต้องการให้เราศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างเดียวนะ ให้เราศึกษาศาสนาอื่นๆ เป็นอีกเป็นเป็นร้อยๆศาสนาอยู่ในนั้น แม้ศาสนาปัจจุบันเนี่ยเราก็ควรจะศึกษาทั้งศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาฮินดู ศาสนาอื่นๆทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่นั้นเราก็ต้องอ่าน เราก็ต้องศึกษา ในห้องผมห้องอาตมามีทั้งคัมภีร์ไบเบิล มีทั้งคัมภีร์อัลกุรอาน
เหมือนกัน
นะ มีหมดแหละครับ ท่านทำไมท่านต้องมี ท่านไม่ได้นับถือ การไม่นับ การไม่ได้นับถือไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ศึกษา พระพุทธเจ้าไม่ได้นับถือทำไมพูดถึงทิฏฐิหกสิบสองอ่ะในผมไม่ชาลสูตรพูดทำไมอ่ะ นะ ก็เพื่อจะศึกษา ประเพณีวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมไง เพื่อให้เราเป็นคนใจกว้าง ศึกษาแต่เรื่องตัวเองก็จะ เห็นแต่เห็นแก่ตัวเองมากเกินไป ก็เป็นไปได้นะ อ้าว อ่า นี่พระไตรปิฎก ภาษาบาลีเนี่ย มันเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า เป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้แสดงธรรม เป็นภาษาที่ใช้จารึกพระไตรปิฎก ด่านแรกที่จะเข้าถึง พระไตรปิฎกก็ต้องผ่าน ด่านภาษาบาลี ไม่รู้ภาษาบาลีแล้วจะเข้าใจพระไตรปิฎกได้ยังไง ถ้าภาพยนตร์หรือหนังเรื่องนั้นเป็นหนัง ภาษาอังกฤษ ไม่รู้ภาษาอังกฤษแล้วจะเข้าใจ ดูหนังรู้เรื่องได้ยังไง ถูกไหม มันเป็นภาษาจึงเป็นด่านแรก ทุกวันนี้เราศึกษาพระไตรปิฎกผ่านภาษาอะไร ภาษาไทยก็พอได้ ไม่ผิดนะ ก็พอได้ แต่ก็เป็นภาษาของคนปัจจุบันนี้ไม่ใช่ภาษาของพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธแม้แต่สาขาพระไตรปิฎกศึกษาของเราเนี่ย ก็เหมือนเป็นการดูหนังแปล ไม่ได้ดูหนังต้นฉบับ นะ พวกเราศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาดูหนังแปล อ่านหนังสือแปล ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่านหนังสือต้นฉบับที่ นักเขียน <laughs> ต้นฉบับเขาเขียน นะ เพราะฉะนั้นอยากอ่านต้นฉบับ original เข้าถึงปฐมภูมิอย่างแท้จริงต้องศึกษาภาษาบาลีนะครับ นะ ทุกคนต้องศึกษาภาษาบาลี ผมสอนภาษาบาลีแบบสำหรับชาวบ้านสำหรับคนรุ่นใหม่ เขาเรียกว่า สอนบาลีภาคภาษาอังกฤษ ไม่ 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 ไม่เรียนเป็นภาษาไทยเลย เรียนเป็นภาษาอังกฤษเลย เอาประโยคภาษาบาลีมาแปลเป็นอังกฤษ เอาอังกฤษมาแปลเป็นบาลี แปลกลับไปกลับมาอย่างนี้นะ แต่ง แต่งบาลีเป็น เป็น ปกติเราแต่งบาลีเป็นไทย ไทยเป็นบาลี เราไม่เอา เราแต่งบาลีเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นบาลี เออ มีคนสนใจเยอะ มีคนสนใจเยอะ ได้ทั้งสองภาษาด้วย ภาษาทำไม ทำไมเรียนภาษาบาลีผ่านภาษาอังกฤษมันง่ายกว่าภาษาไทย เพราะ มันเป็นภาษา ครอบครัวเดียวกัน ใช่ family เดียวกัน ภาษามันมีครอบครัวนะ ถูกไหม ภาษา ภาษาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ลอยๆนะ เขามีครอบครัว เราก็ต้องรู้ภาษาในครอบครัวเดียว ถ้าเราภาษาอังกฤษกับภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตเนี่ยเขาครอบครัวเดียวกัน ภาษาฝรั่งเรียกว่าเขามาจาก family เดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่เรียน